ชิบหาย
ที่ว่าเขาไม่ใช่ประธานแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครีไอทีฟแต่งตัวดีกว่าอีกอะ
ก็ต้อง อินดี้นิดนึง
อ่ะดูวิศวกรรมสิ
อันนี้เหมาะอันนี้เหมาะ
อันนี้เหมือนอันนี้เหมือนอันนี้เหมือน
อันนี้เลขา
กลัวอะไรวะ
พร้อมนะ ไปตลาดทับลัง
ดูการตลาดเนี่ยชิลไปปะ
ดูประธานสักตอน
มาอ่ะครับ
พร้อมยัง
มาแล้ว
ได้เข้ามาเลยได้เข้า
เดี๋ยวลองก่อน
ไปนั่งเลยไปนั่งเลย
ไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
ไปนั่งไปนั่ง
หัวเราะ
วิจัยตามข้อที่เรียนแต่
อ่านบทยังเลยเป้คงต้องลุกขึ้นไปกดบ่อยๆใช่ไหมล่ะ
อย่าเพิ่งเข้าเดี๋ยวเข้ามา
เก็บตัวก่อนได้ปะ
ได้
นะคะถอดเมาส์เก็บตัวก่อนเก็บตัวก่อน
ก็ติดโทรศัพท์เราเรียนไปเรียนตัวก่อน
ลงให้ตอนที่ Workshop เสร็จทุกวัน
กล่องตรง
มีทำความรู้สึก
บริเวณโต๊ะเปล่ากล่องโต๊ะ
อุ้ย
ผู้บริหารไม่พร้อมค่ะ
ทิชชู่หน่อย
ผู้บริหารไม่พร้อมค่ะ
พี่บอยเห็นยัง
ทิชชู่อยู่ตรงนู้นน่ะ
พี่บอยเจอยัง
ใครวะ
หล่อมากดิ
โอ้ยผู้ใหญ่บ้าน
ภูไง
เดี๋ยวเอาไปก่อนขอ10 นาที
เอาผ้ามาเช็ดเอาผ้ามาเช็ดผ้ามาเช็ด
ผู้บริหารไม่พร้อมค่ะ
ไอ้ผ้าเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
ถ้าจะเหนียวขนาดนี้นะ
โต๊ะไออาร์ตเลยนะ
เออบังคับไม่
เราเลยไม่กล้าใช้ ตัวย่อ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ เชิญนั่งได้เลยจ้ะ ใครไม่มีที่ยืนอยู่ด้านหลังได้เลยนะ
กินได้ไหม ผมอ่ะ
วันนี้ไม่ไปที่บ้านเลยครับ ไป
มานั่งแล้วแพรวมานั่ง
วิ่งไป
ไปครับ
วันหลังนะครับ ถ้าจะนั่งแบบนี้นะครับ ไปยืนเรียงกันใหม่แล้วเข้ามาใหม่นะครับ เดินเดินมาเดินเดินมาแล้วเข้ามานั่งลุกนั่งลุกนั่ง เสียมารยาทนะครับ
ขอไปประเมินด้วยครับ ว่าไป
การออกแบบรายการเบื้องต้นเป็นยังไงครับ
การออกแบบรายการเบื้องต้นก็จะเป็นรายการแนว ข่าวสารวาไรตี้ครับ ก็จะเป็นเรื่องการข่าวสารภายในโรงเรียนและ ก็จะมีทั้งการทอล์กโชว์คุยกับ นักเรียนแกนนำแล้วก็นักเรียนตัวอย่างครับ
แค่นั้นนะ
แล้วก็ยังมี รูปแบบรายการก็ยังจะมีการส่งจดหมายเข้ามาในรายการครับ เพื่อตอบแล้วก็ชิงตอบปัญหาแล้วก็ ให้ของรางวัลไปครับ แล้วก็ จะส่งจดหมายมาเพื่อผม
ครับ ออกแบบฉากเราก็จะเอา เราเวลาเราจัดทำฉากเนี่ยครับเราก็จะให้จัดทำฉากให้มันสอดคล้องกับ เนื้อหาของรายการครับ ครับ
พี่จุ้ยพูดไม่ชัดค่ะ
คิดยังไงเอาเขามาเป็นพิธีกร
ก็คือเขามีความตลกอยู่ในตัวแล้วก็มีความแปลกใหม่ของ พิธีกรค่ะ
ตลกตลก
เอาคนอื่นเขาพูดชัดเขาเป็นพูดไม่ชัด
จุดแยกจุดแยก
คือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง
คือเราคือใน รายการนี้จะเปิดตอนช่วงเปิดเทอมใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะมาลองทดสอบคือลองทำเทปทดสอบก่อนเปิดเทอมประมาณ 2 อาทิตย์ ในช่วงเปิดเทอมคือเราจะจัดฉายเป็นจันทร์พุธศุกร์ใช่ไหมคะ วันจันทร์ก็จะมีข่าวสารวันข่าวสารแล้วก็วันพุธจะมีการตอบคำถาม ให้น้องให้เด็กในโรงเรียนร่วมกับรายการ ส่วนวันศุกร์ก็จะมีการสัมภาษณ์บุคคลในโรงเรียน การทำงานก็คือ เราจะแบ่งงานถ้าเกิดเป็นเราจะให้ฝ่าย ครีเอทีฟอะค่ะ แล้วก็คนคิดสคริปต์ คิดก่อนก็คือ คือให้ คือตอนแรกเราจะมาประชุมรวมกันก่อน ให้ระดมสมองร่วมกันก่อน แล้วก็แบ่งงานให้ ฝ่าย art กับฝ่ายสคริปต์ไปทำว่าจะต้องการเป็น แบบไหนแนวไหน แล้วก็ลองมาเสนอที่ประชุมอีกทีว่าจะเอา ลงมติว่าจะเอาแบบไหนค่ะ
อืม เดี๋ยวที่น้องบอกว่า ฉายวันจันทร์พุธและศุกร์ส่วนวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์นี้คือ
ไม่ได้ฉายค่ะ
ไม่ได้ฉายแต่ว่าไปการตัดไปถ่ายใช่ไหม ถ่ายล่วงหน้า
ใช่ครับ
ฉายล่วงหน้าค่ะ
ใช่ครับ
ถ่ายล่วงหน้ามา ก็แบ่งงานเมื่อกี้พูดบอกว่าจะมาประชุมกันก่อน ล่วงหน้าใช่ไหม
ค่ะ
ล่วงหน้าประมาณกี่วันคือว่าถ้าเกิดฉายวันจันทร์นี้ปุ๊บต้องจะประชุมประมาณวันอาทิตย์
ใช่ค่ะ
แล้วก็แบ่งงานวันนั้นเลย
ค่ะ แบ่งงานแล้วก็ไปหาข้อมูลของแต่ละข่าวสารต่างๆแล้วก็ทิปต่างๆที่จะนำเสนอ
อุปกรณ์ มีกล้องถ่ายใช่ไหม
ค่ะ
มีฉากอะไรไหมเอ่ย ที่เมื่อกี้พูดมาตอนแรกเป็นฉากแบบไหนนะ ฉากข้างหลัง
ใช่ครับ
แล้วเป็นโลโก้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกหรือเปล่า
ฉากเหมือนตามห้องเรียนครับ
อุปกรณ์อื่น
มีกระดานดำ
คอมพิวเตอร์
โปรแกรมตัดต่อวิดีโอค่ะ
มา ก่อนอื่นไม่เข้าประเด็นเลยนะ ขอพูดถึงเรื่องก่อนหน้านี้ตั้งแต่ก้าวขาเข้ามา ตอนนั่งตอนแรกประทับใจมากเลย ที่สลับตำแหน่งกัน สอง ที่นั่งแล้วการพูด มันเสียมารยาทมากนะจุ้ยที่เกาหัวแล้วหัวไปแล้วพูดไป แพลวมือ
มันมันปิวค่ะ
ระวังทำไม มันปิว
วางไว้เถอะใช่มันปลิวพี่ก็บอกให้เก็บอยู่
พี่สังเกตหลายรอบพี่ก็บอกเมื่อไหร่น้องจะเอามือออกมา โอ๊ต มีรุ่นพี่เขาเห็นว่าเราวางแขน ซึ่งมันไม่เหมาะ
ไม่ใช่ค่ะ ก็ลักษณะของการเสนองาน หนูเป็นประธานใช่ไหม หนูไม่ควรจะนั่งอย่างนี้หนูควรจะเก็บแขนหนู
แล้วก็ แล้วลืมจุ้ยอีกเรื่องหนึ่งจุ้ยอีกเรื่องนึงคือเรื่องท่านั่ง การนั่งหลังแบบเนี้ย คือแบบมันเสียบุคลิกอะ
ถ้าหนูจะเป็นพิธีกรหนูก็ควรจะปรับปรุงบุคลิกของหนูนะคะ
แล้วอย่างแพรวตอนที่พูดขึ้นมาในตอนแรก คือรู้ว่าอะไรแต่ว่าทำไมต้องพูดแบบคือเออคือเออเออคือเออแต่ยังไม่ยอมพูดเปิดประเด็นสักทีคือการคือเออดี การเออการคือเนี่ยถ้าเราแบบเออแต่คือเราต้องรีบคิดให้ทันไม่ใช่แบบคือเออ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 ไปเรื่อยๆใครเขาต้องเป็นคนฟังคุณคือกับคุณเออเขาต้องการฟังเนื้อหางานทั้งหมด แล้วก็ การที่เมื่อกี้ที่ เขาได้ถามไปว่าเออมีอะไรอีก แพลวใช้คำว่าตัวประสานงานสรุปคนทำงานที่เป็นสัตว์หรือเป็นคน แล้วก็ ที่หลังอะถ้าจะใช้ต้องใช้คำว่าฝ่ายประสานงานไม่ใช่ตัวคือเราไม่ได้ทำงานเป็นสัตว์ สำหรับภาพรวมในการเสนอโครงงานขั้นต้น พี่ไม่ให้ผ่านนะ เริ่ม อย่างแรกเลย
อย่างหนึ่งขอคือเฮ้ย ถ้าหนูไม่ควรยืนสั่งผม การยืนสั่งผมที่พี่ชมไม่สุภาพนะคะ หนูเป็นผู้บริหารหนูจะคิดยังไงถ้าคนมาเสนองานแล้วหนูมายืนสั่งผมให้เขาดูแบบนี้ นะคะ
อ๋อไม่ผ่าน การเนี่ยยังไม่เข้าประเด็นที่เลย6 ข้อแล้วเชิญครับ เดี๋ยว รุ่นพี่ไปปริ้นใบใหม่มาให้และให้น้องไปเตรียมตัวกันนะให้เวลาอีก10 นาที
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ
ไปกินให้ก่อน
ไปเช็ดโมงแล้วนะ
ชามัวมีเช็ดดิ
ชาโมใช้ไม่ออกอ่ะ
ประธานพูดเหนื่อยเหรอ ประธานพูดเหนื่อยเหรอ
ประธาน
ดีเลยว่ะ
ประธานเหรอกล้องไม่ตัดเลยนะ
พูดเยอะมากจริงเลย เจ็บคอ
ประธานใจเย็นๆ
ไม่คือแบบว่าตอนที่จะด่าเรื่องแพรเรื่องวางมือคือแบบบ้าประธานแบบ คือแบบทนกั้นขำไปได้คือแบบหน้ามันนิ่งอ่ะ
แต่ละครูอาจารย์ภายในโรงเรียนก่อนถ้าเรามีงบ
เมื่อกี้ฉันให้การแบ่งงานถูกนะ
อย่าให้น้องรู้เบื้องหลังเรา ประธานเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากดูนี่ไม่ต้องแค่สังเกตที่ไฮไลท์คือน้ำประธานดีกว่า หมดแล้ว
ประธานพูดเยอะมากเลยดิ
นี่เราดูน้ำคนพูดจับผิดดิ
ประธานพูดเยอะมากเลยดิ
มันเหนื่อยไงเมื่อไหร่จะถึงชั้นอะไรอย่างเงี้ย
เอาผมรับรองได้นะอนุญาต
ยอดลูกเสือ
ผมว่าผมด้วยแล้วได้ยังไม่ถ่าย
อยากมีคนรักคนเอาใจ
ปล่อยให้ได้เยอะไป
บ่อยบ่อย
คือแบบนั่งคุยอาร์ตแหละจะมาถึงพวกเราไหมว่า เฮ้ยเดี๋ยวฉายไม่ฉายให้น้องดู
ตอนจบ
ถ้าออก
นั่นแหละคือเบื้องหลังพี่
ฉันจะปลดแก
ปลดใคร
จะปลดมันออกจากหน้าที่
ใคร
เนี่ย เนี่ยแหละ
ปวดฉี่
อะไร
ผู้บริหารปวดฉี่
ก่อนเลยสัส
จะมาห้องน้
ฉันบอกให้มันตัดมันไม่ยอมตัด
เฮ้ยตุ๊ก
ไป
ตุ๊กถ้าบอกว่าสมมติว่าออกไปแล้วน้องบอก
โอ้ยไม่ได้
ตุ๊กตุ๊กจะออกไปแล้วน้อง
ทำให้คนได้ รู้ว่าทุกก้าวที่ฝันนั้นทำได้จริง